มาดูถนนที่ถูกน้ำท่วมนะครับ เส้นนี้มาอัปเดตเส้นทาง ลอดใต้สะพานนะครับ ป่าตันด้านด้านหลังนี้ไปแยกข่วงสิงห์นะครับ จากโรงพยาบาลลานนาอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้มุ่งหน้าไป ก็จะเป็นสะพานนะครับ ข้ามแม่น้ำปิงด้านหน้า ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปป่าตันเดี๋ยวมา ดู ล่าสุดนะถนนยูเทิร์น น่าจะได้แล้วครับ น้ำลดไปเยอะแล้วนะครับ มาดู แต่เมื่อวานยังท่วมอยู่เลยนะฮะเมื่อคืน แต่วันนี้น้ำลดไปมากมาดูข้อมูลครับ ถ้าข้ามสะพานฝั่งขวานะครับ ก็จะไปแยกตรงแยกเทพปัญญานะ นี่รถจอดเยอะเลยเขามีรถเสียนะครับ น้ำลดใหม่ๆเลยครับเนี่ยเพิ่งลดเมื่อคืนนี่แหละ แต่คนก็ยังไม่กล้ามากัน แต่น้ำลดแห้งไปเยอะแล้วครับ แต่วันนี้แอบมีฝนโปรยปลายนิดนึง แต่แบบนี้ไม่ส่งผลกระทบอะไรหรอกครับนี่โอ้โหลดไปเยอะแล้วครับเนี่ย น้ำไม่มีเลย น้ำแห้งหมดแล้วครับ โอ้ก่อนหน้านี้ถ้ามาเนี่ย มิดคันเลยครับ ตรงเนี้ย อุ้ยโคลน ไม่เป็นไร ไปเบาๆเนี่ยครับที่ยูเทิร์นถ้าด้านหลังเราที่ตรงไปนู่นไปป่าตันเนาะครับผมอันนี้เรายูเทิร์น ยูเทิร์นนะครับยูเทิร์น โคลนจะเยอะนิดหนึ่งครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็เลาะแม่น้ำปิงไป ไปกาดเมืองใหม่ไปเข้าเมืองนะครับ ซ้ายเมื่อสักครู่นะครับ ซ้ายมือ จุดนี้ โอ้โหโคลนเยอะเลยครับ โคลนเยอะ วันนี้วันที่เจ็ดเนาะเจ็ดตุลานะครับสองห้าหกเจ็ดมาอัปเดต ถนนที่น้ำท่วมหนักๆนะครับ ตรงนี้ยูเทิร์นท่วมหนักเลยครับ ถ้ารถมาก็ ครึ่งคันนะครับ อันนี้เรามุ่งหน้าไปด้าน เป็นถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งครับซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับลำปางเชียงใหม่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเทสโก้โลตัสนะครับ เนี่ยรถก็มาจอด ตอนนี้น้ำท่วมกันเยอะครับ ถ้าไปก็จะเป็นแยก แยกข่วงสิงห์นะครับหาเราอุ้ยโอ้โห แบบมันมันลื่นนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกที่ตกใจมันมันลื่นมันลื่น พอมันลื่นก็